ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด นะครับก็เร่งติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับพันเอกพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด พื้นที่จังหวัดอุทัยธานีพันเอกอนุสรณ์ทูบทองรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุทัยธานีเรียกประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัดทั้งฝ่ายปกครองตำรวจตัวแทนกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ สาขานครสวรรค์รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุทัยธานีในเรื่องการขอคืนอาวุธสงครามของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งการจัดตั้งหน่วยพิทักษ์ป่าและการจัดหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งการดำเนินการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกบุกรุกป่าเสื่อมโทรมให้กลับคืนสู่สภาพป่าที่สมบูรณ์ครับ